สวัสดีครับผมเซลแตงอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับของเดือนนี้นะครับ4ประตูตัวเตี้ยหรือ Cab 4 1.9S นะครับเริ่มจากคันแรกกันเลยสีขาวนะครับคันนี้ครับจัดโปร 35,000 บาทจบเลยนะครับเป็นยางหนาด้วยนะครับกระบะแม็กไลเนอร์แบบตัดขอบหรือไร้ขอบนะครับมาอีกคันหนึ่งนะครับเป็น 4 ประตูเตี้ยเหมือนกันเป็น Cab 4 1.9S สีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามมากๆเลยครับคันนี้นะครับพิเศษนะครับมีมือเปิดให้เป็นแบบโครเมียมนะครับผมพิเศษเฉพาะลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับแม็กเวลด้วยนะครับ ล้อหรือจะเอาแบบเมื่อกี้ก็ได้หมดเลยครับแล้วยังมีอีกหลายคันหลายรูปแบบนะครับคันนี้ก็เป็นแม็ก RCE 8ส่วนคันนี้นะครับเป็น Mac RE 30นะครับส่วนคันสีขาวหล่อๆอย่างนี้ก็ Mac TE 37ยอดนิยมนะครับเลือกได้พร้อมจัดทรงอุปกรณ์ตกแต่งครบถ้วนเหมือนอย่างในรูปเลยนะครับผมจัดโปรพิเศษสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับผมจ่ายเริ่มต้นแค่ 29,000 บาทจบเลยนะครับจองเพียงแค่ 999 บาทนะครับผมแค่นั้นเองคุณสามารถจองล็อกคิวเช็คเครดิตได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาถามผมได้เลยครับเซลล์แตงเจ้าเดิมนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย